โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ อาร์มคุงทีวีครับ รายการที่คนหน้าตาดีก็ดูได้นะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม อี ซี ยู Shop นะฮะ ก็จะมาลองเทคเครื่องนะฮะ มาดูว่าผมแต่งอะไรกันบ้างนะฮะ มาดูกันก่อนเลย ของเดิมๆครับ เสียตังค์ไม่กี่แสนหรอก นิดเดียวยังไม่เท่ารถที่ซื้อมาเลย ปรับแต่งเลย เปลี่ยนลายก่อนนะครับ ลายโปรดอยู่นี่ ที่การใช้งานใช้งานอยู่เลย นี่ครับ พอมีแค่นี้โบ เอฟ ห้าห้า นะฮะ มีโบสองตัวนะครับ มีโบ เอฟ ห้าห้า กับ โบอะไรอะที่แพงที่สุดในเกมอะ เนี่ย ตัวเนี้ย หกหมื่นห้าฮะ เดี๋ยวค่อยมาติดทีหลัง เราลองลองเรามาลองโบ เอฟ ห้าห้า กันก่อนเลย จัดไป โบ เอฟ ห้าห้า เห็นเขาว่าว่าออกตัว แรงจริง แต่ผมไม่รู้ครับ ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้เอง สดๆร้อนๆนะครับ อันนี้เครื่องใกล้จะพังนะ ควันดำจะขึ้น โอ้โห ยิงได้กากมากเลย อ่ะ เรามาลองเปลี่ยนตัวโบกันดู โบตัวอีกตัวหนึ่งจะวิ่งได้กี่วินะฮะ นะครับ มากดโบเลย เจ็บติดตั้ง โอเค อ่า อ่า ได้ละ ได้ละ นะฮะ รอคู่แข่งกันเลย มาละ อ่ะ ตอนนี้ก็มาละสนามแข่งเรา โอเค เบิร์นยางก่อนเลยนะครับ อ่ะ ลองต่อ ลองไปครับ โอ้แรงไปตัวเมื่อกี้ ชนเลย ได้ตัวนี้ได้สิบวิครับ โอ้ยังดี โอเคครับ ชนะฮะ อ่ะ ก็ พาร์ทนี้ก็จบเพียงแค่นี้กันเลยนะครับ ขอบคุณครับ